เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินช่วงนี้ดวงดีมีโอกาสจะทำอะไรหลายอย่าง ซึ่งจะได้เงินค่าตอบแทนคุ้มค่าอย่างแน่นอน เรื่องของการงานช่วงนี้เหนื่อยหน่อย เพราะหลายสิ่งหลายอย่างยังไม่ได้ตามที่คุณตั้งใจเอาไว้ จะทำอะไรติดๆขัดๆต้องอดทนต่อไปอีกสักพัก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักโดยภาพรวมถือว่าดี จะมีบ้างในบางครั้งที่คุณและคนรักไม่เข้าใจกัน ส่วนคุณโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนมีรักเลย เพราะตอนนี้คุณยังวุ่นวายกับชีวิตส่วนตัวอยู่ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินมีรายได้จากการทำงานเข้ามาแบบรัวๆ แต่ก็มีรายจ่ายที่จำเป็นรออยู่อีกมากมาย เรื่องของการงานการงานของคุณ อะไรก็ตามที่คุณกำลังทำอยู่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่ต้องทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจมากพอสมควร เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังดำเนินต่อไปเป็นปกติไม่มีอะไรที่ต้องกังวล ส่วนคนโสดตอนนี้มีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณเริ่มทำความรู้จักและเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน การเงินของคุณขยันทำมาหากินตัวเป็นเกลียวเลยมีรายได้เข้ามาเยอะแยะ เรื่องของการงานทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีราบรื่นไม่สะดุดงานที่คุณรับผิดชอบอยู่สำเร็จลุล่วงทุกอย่าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์ดีขึ้นเรื่อยๆ หากคบหากันมานานเร็วๆนี้ คุณทั้งสองคนก็จะได้รับข่าวดี ส่วนคนโสดหัวใจของคุณจะไม่เหงาอีกต่อไป เพราะจะมีคนแวะเวียนเข้ามาทักทาย สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน การเงินมีความสุขความสบายใจ เพราะเงินทองมีใช้คล่องมือ อยากได้อะไรก็ได้ตามใจปรารถนา เรื่องของการงานช่วงนี้ดวงดีขาขึ้น คิดอยากจะทำอะไรก็ทำจะประสบความสำเร็จอย่างดีอีกด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีแนวโน้มว่าจะได้ครองรักกันไปอีกยาวนาน เพราะคุณทั้งสองคนยังรักและมั่นคงมากส่วนคนโสดพรหมลิขิตบันดาลชักพาดลบันดาลจิตใจให้คุณและคนรักมาพบเจอกันสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีเงินเข้ามาในกระเป๋าไม่ทันไรก็ต้องออกไปแล้ว แต่ไม่ต้องกังวลเพราะเป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆเท่านั้น เรื่องของการงานการงานของคุณ คุณจะทำงานทุกอย่างได้สำเร็จไปด้วยดีไม่ใช่ง่ายๆ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปมากมายเลยทีเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ว่าจะไปไหนมาไหนทำอะไร คุณและคนรักก็ได้รับการสนับสนุนในทุกๆเรื่อง ส่วนคนโสดจะได้เจอคนที่รักชอบ แต่อย่าเพิ่งวางใจ เพราะรักครั้งนี้ต้องใช้เวลาพิสูจน์อีกนานสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน คุณเป็นคนขยันขันแข็งมีรายได้จากการทำงานมาก แต่ก็ต้องเอาไปช่วยเหลือจุนเจือคนในครอบครัว เรื่องของการงานสิ่งดีๆเกิดขึ้นในไม่ช้าไม่นานนี้ ซึ่งจะส่งผลให้คุณมีความก้าวหน้ามากขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันตลอดเวลา ส่วนคนโสดตอนนี้จะมีใครคนหนึ่งโคจรเข้ามาในชีวิตทำให้คุณได้มิตรภาพใหม่ๆเพิ่มขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีเงินมีรายรับรายจ่ายเข้ามาพอๆกันทำให้คุณสามารถบริหารจัดการเงินได้ เรื่องของการงานจะต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างต่อเนื่อง งานที่ทำอยู่ก็จะสะดุดบ้างต้องอาศัยความอดทนอีกสักพัก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักเรียกได้ว่าเป็นคู่แท้ของกันและกัน เพราะไม่ว่าจะเจอกันกี่ร้อยกี่พันปัญหา คุณก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ ส่วนคนโสดฮอตสุดอะไรสุด มีแต่คนมารุมรักน่าอิจฉามากๆ ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ